สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน PickACard Crazy in Love ใครคลั่งรักคุณหนักมากนะคะ ซึ่งวันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองก็คือกองที่ 1 ปกไพ่ที่เป็นตัวอักษรนะ กองที่ 2 ปกไพ่รูปหัวใจนะคะ แล้วก็กองที่ 3 ปกไพ่รูปม้าลาย ซึ่งไพ่ทั้งหมด 3 กองนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ใช้ไพ่ชุดเดียวกันทั้งหมดนะ แต่ว่าเรานะคะให้เลือกปกที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวถ้าทุกคนเลือกได้แล้วเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ไพ่ที่คุณได้คือ Five of Cups Three of Swords King of Wands คำว่า Weak แล้วก็ My Beloved นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะ คนที่คลั่งรักคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เคยโบกมือลาคุณไปแล้วนะ แล้วก็เคยทำให้ความรักครั้งนี้พังลงนะคะ หรือความรักครั้งนี้มีเรื่องราวทำให้ต้องจบลงนะ ทุกคนดู Three of Swords ที่เป็นหัวใจนะคะ แล้วก็มีรอยร้าวตรงกลางนะ กดไลค์หัวใจแต่มีรอยร้าวตรงกลางนะคะ King of Wands นะ เขาคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกนะคะของความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่มั่นคงในชีวิตแล้วนั่นเอง บางครั้งเขาก็อาจจะดูหยิ่งๆ มีอีโก้ด้วยนะคะ ซึ่งในอดีตนะ คนคนนี้กับคุณนะ เคยแยกย้ายกันไปนะคะ แล้วก็โบกมือลากันไป หรือเป็นตัวเขาเองนั่นแหละนะ ที่ตัดสินใจนะคะ ห่างจากคุณไป หรือโบกมือลาไป มีการเลิกรากันไปนะคะ แต่เขาลืมคุณไม่ได้นะ ถึงแม้จะเป็นคนที่แบบหยิ่งนะคะ ถึงแม้จะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีตัวเองนะ บ้างานด้วยนะคะ แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ ไพ่มีขึ้นมาว่านะคะ ถึงเขาคนนี้จะนั่งนิ่งๆ แต่แอบส่องแอบมองนะคะ และการที่คุณมาเจอพลังงานนี้นะ แปลว่าอีกไม่นานนะคะ คำว่า week ที่ขึ้นมานะ อาจจะไม่ได้หมายถึง1สัปดาห์นะคะ แต่แทนระยะเวลาที่ไม่นานนะ เพราะว่าคุณยังเป็น ที่รักของเขานะคะ เป็นความรักของเขา เพราะว่าไพ่ ข้อความที่ขึ้นมาคือ my beloved นะคะ ก็คือคุณยังเป็นคนที่เขารักสุดใจอยู่นั่นเองนะ เขาอยากมีการกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากที่จะกลับมารักคุณอีกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจไปเองนะ เขาก็ไปรู้ตัวว่า ทำงี่เง่ากับคุณลงไปนะคะ แล้วสุดท้ายก็ มาคลั่งรักคุณ มาคิดถึงคุณโดยที่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เขาอยากที่จะกลับมามีสิทธิ์ในตัวคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะกลับมาให้คุณไปเป็นความรักของเขาอีกครั้งนะ ถ้าคุณมาพบพลังงานหรือคำทำนายนี้นะคะ นั่นแปลว่าอีกไม่นานเขาคนนี้จะไม่ใช่แค่คลั่งรักคุณนะ เขาคนนี้จะกลับมาหาคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ไพ่ที่คุณได้มี The Fool Knight of Cups Justice นะคะ ข้อความมี Ask Again แล้วก็ I Miss You ค่ะสำหรับคนที่คลั่งรักคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เคยอยู่ในอดีตของคุณนั่นเองนะคะ เห็นไพ่ที่เขาเปิดประตูมาทักทายคุณไหมคะ เขาบอกว่า I'm back นะคะ อุ้ยว้าวนะสำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขารักอิสระลันล้านะคะ บางคนก็แอบเจ้าชู้นิดๆ โปรยเสน่ห์ มีเสน่ห์ในตัวเองนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่บุคลิกดี อัธยาศัยดีนะคะ มีสังคม มีเพื่อนฝูง แล้วก็ชอบเข้าสังคมด้วยค่ะ เป็นคนที่ใครๆนะคะ ก็ต้องการเขา เป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองนะทุกคน ซึ่งเขานะคะ เป็นคนในอดีตนะ แต่เป็นอดีตในรูปแบบของการที่ว่ารู้จักกัน หรือว่ายังไม่ได้คบกันนะคะ หรือว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรที่แตกร้าว เป็นความรักที่ ไม่ดี หรือว่าเป็นความรักที่ทะเลาะกันแบบนี้จะไม่ใช่นะคะ เขาเป็นคนในอดีตในทำนองที่ว่าเคยรู้จักกันนะคะ ยังไม่เคยคบนะคะ เป็นคนที่ผ่านมาแวบๆ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนรู้จักนะ แล้วตัวเขาเองกับคุณก็ในตอนแรกก็อาจจะไม่ได้สนใจกันนะคะ หรือมีมองๆบ้างแต่ก็ยังไม่ได้จริงจัง เพราะในตอนที่เจอกันนั้นนะคะ คุณและเขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการมี commitment นะ เห็นไพ่ The Fool ไหมคะ ก็คือยังไม่พร้อมสำหรับการมี commitment หรือว่าการที่จะตกลงเป็นแฟนกัน หรือแค่รู้จักกันในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะ แล้วก็วนๆเวียนๆห่างหายกันไปบ้างนะคะ กลับมาเจอกันบ้าง เคยเจอกัน นิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไม่เคยเจอแบบว่าเป็นทางการหรือว่าสนิทกันมากมายนะ Justice นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะมาไล่ล่าคุณนะ เพราะช่วงเวลาที่เขาต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาถึงแล้ว แล้วเขาต้องมาเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณ คุณเห็น Justice ไหมคะ เพราะว่าคุณขโมยหัวใจเขามาค่ะ ในมือของเด็กน้อยมีอมยิ้มหัวใจนะคะ ที่เด็กน้อยขโมยมาแล้วก็มีคนมาไล่ล่าเด็กน้อยนะคะเอ้ย น่ารักจังเลยนะทุกคน แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมานะ Ask Again ก็คือว่าถ้าเขาจะกลับมาอีกครั้งหรือว่ากลับมาในความสัมพันธ์หรือกลับมาจริงจังเนี่ย คุณนะคะอยากที่จะจริงจังกับเขาไหมนะเขาฝากถามมานะคะ แล้วก็ I miss you นะคะบอกว่าเขาคิดถึงนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาอาจจะเคยปิ๊งคุณหรือเคยชอบคุณหรือเคยคุยกัน แต่ว่าไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะลงเอยกันนั่นเอง แต่เขาคิดถึงคุณตลอดนะ แล้วก็คิดถึงอยากที่จะกลับมาคุยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะ ไพ่ที่คุณได้มี The Sun Ten of Wands The Lovers Most Likely นะคะ I think about you all the time นะ ต้องขอบอกว่าใครที่เลือกกองที่ 3 นะคะ พลังงานร้อนแรงมากนะทุกคน ร้อนแรงทุกใบที่ขึ้นมานะคะ เริ่มจาก The Sun เลยนะ เขาคนนี้หรือคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์สดใสนะ ใครเห็นใครก็รักนะคะ เป็นคนที่มีออร่าในตัวเองนะคะ อัธยาศัยดีนะ เป็นแสง The Sun นะคะ อยู่ที่ไหนใครๆก็รัก อยู่ที่ไหนใครๆก็สนใจนะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ ไม่ได้เพียงแค่คลั่งรักคุณธรรมดานะ แต่คลั่งรักคุณหนักมากนะคะ ต้องขอบอกว่าเป็นกองที่หนักมากจริงๆนะ เพราะดูไพ่ Ten of Wands นะคะ โอ้โห ไฟลุกเลยนะทุกคน เราไม่ต้องบอกเลยนะคะ ดูรูปในไพ่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะ The Lovers นะคะ ตรงตัวนะคะ ตรงมากจนแบบอ่านไปเขินไปนะทุกคนก็ต้องขอบอกว่าเขาคลั่งรักจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่คลั่งรักทางความรู้สึกนะคะ คลั่งรักในหัวใจ แต่เขาคลั่งรักในรูปร่าง คลั่งรักที่อยากจะกอดคุณ คลั่งรักในบอดี้ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็คลั่งรักแบบอยากจะสัมผัสคุณนั่นเองค่ะนะคะสำหรับคนนี้นะ most likely นะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามที่มีพลังงานของความเป็น The Sun นะคะ The Sun คือไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งเลยนะ I think about you all the time นะคะ คนนี้คิดถึงคุณตลอดเวลานะ มีคุณในความคิดตลอดเวลาเรียกได้ว่าคุณอยู่ในหัวเขาอยู่ในความรู้สึกอยู่ในหัวใจนะคะ แทบทุกพื้นผิวของเขานะ มีคุณอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเขานะคะไม่เพียงแค่จะฝันถึงคุณหรือคลั่งรักคุณเท่านั้น แต่เขาจะเข้ามาทำให้คุณหายโสดเลิกโสดนะคะ แล้วก็มีเจ้าเข้าเจ้าของแบบตัวจริงนะคะ ตัวเป็นๆนะที่สัมผัสได้นะคะ ซึ่งเขาคนนี้นะเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณอย่างที่ไม่เคยชอบใครมาก่อนเลยนะคะ คลั่งรักไฟลุกนะคะ และเวลาที่เขาคิดถึงคุณเขาก็จะจินตนาการนะถึงคุณนะคะ ว่าได้รักคุณยังไงนะ ว่าได้สัมผัสคุณยังไงนะคะ เพราะคนนี้เขาคลั่งรักคุณมากจริงๆค่ะ